สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีกันหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์คู่ที่สองการสดนะครับเป็นการผู้ร่างด้านก้องโนวาบางแสนไว้ขับพบกับทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ คู่ที่สามการสดนะครับเป็นรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์พบกับทางด้านโยคีรีทีเอ็นมวยไทยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ คู่ที่สี่การสดนะครับเป็นคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านวันชัยน้อยพานทองยิมพบกับทางด้านเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ วอเตอร์อุบลชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการการถ่ายทอดสด ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระวอโต้ราคาสนามเปิดที่เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามรายละเอียดก่อนได้สมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยกโรโต้ที่ดีสุดนะครับตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นคู่มวยนะครับแก้มือล้างตากันใหม่ระหว่างทางด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรหรือด้านทัพหลวงอเมืองชุมแพหรือชื่อเก่าคือว้าวไทยน้อยแดงรถดี อายุ สิบเก้า ปีนักชกจังหวัดขอนแก่นสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทางด้านทัพหลวงนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมีลูกเตะขาแรงๆหมัดศอกอ่อยรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ ทำการเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัด สองไฟล่าสุดครับชกโชว์ไม่มีการตัดสินทางด้านสารตนะพร้อมกินศึกมวยไทยเวิลด์เฟสติวัลแล้วไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกที่สองด้านดาวสยามสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยเจ้าศรี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินพรนำโชคสอภูมิพัฒน์อายุ ยี่สิบ ปีนักชกจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านพรนำโชคนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงล็อกรัดมัดตีดี ขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลาแรงอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงใช้ได้หัวจิตใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอบภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราช สองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านป่าพิภพเอราวัณที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้เป็นการเจอกันใหม่นะไฟนี้เป็นไฟที่สองคู่นะครับทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วครับหนึ่งไฟเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนแปดปีหกเจ็ดในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ที่เวทีมวยเจ้าสีครับก็เมื่อประมาณร่วมสิบเดือนที่ผ่านมาเป็นทางด้านทัพหลวงครับเอาชนะคะแนนด้านพรพิทักษ์พรนำโชคครับลงมาแบบสนุก มาเจอกันใหม่นะครับทางด้านทัพหลวงครับนักชกรุ่นน้องของทีมงานคนจัดฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดมีแพ้น็อกหนึ่งไฟชกโชว์หนึ่งไฟครับไม่มีการตัดสินแล้วไฟล่าสุดครับชนะน็อกมานะครับในไฟล่าสุดโชว์ไว้ดีนะครับ ประเภทมวยครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสดเอาต้นๆนี่ออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกแต่พื้นฐานเดิมเองทางด้านทัพหลวงเป็นมวยที่การยืนระยะไปไปไม่ค่อยดีครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมมีแผ่วปลายครับเป็นประจำ ส่วนทางด้านพรนำโชคนักชกรุ่นพี่ตามจริงที่มากกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีรูปร่างชกที่สูงเวลากันนิดหน่อย สองถึงสาม เซนติเมตรฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดแพ้มาตลอดยังไม่ชนะใครเลยประเภทมวยสูงยาวเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนเอาถนัดอาวุธหลักเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนระยะไปมั่นคงแต่ดูว่าความเป็นมวยอาวุธความหลากหลายอาวุธจะดูว่าไปลองคู่ชก และตัวพรนำโชคเองนะก็ยังหยุดห่างหายนะครับจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานร่วมสี่เดือนเต็มชกไว้ไฟท้ายตั้งแต่ประมาณเดือนสามปีหกแปดครับหยุดหายไป สี่ห้า เดือนนะครับ มวยคู่นี้มาเจอนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สองส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านของทีมงานคนจัดมวยคู่นี้ตามทางมวยทรงมวยต้นๆนะครับทางด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร ดูว่านะครับจังหวะการวงนอกจะดูว่าออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่าอาวุธออกได้คมกว่าต้นๆนะครับจังหวะต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาหรือฟันศอกแตกครับตามทางมวยทรงมวยเข้าไปก่อนนะทัพหลวงดูดีกว่ากันเห็น สมาชิกเข้าหน้าทัพหลวงมีราคาอย่าลืมแต่งตัวลงทุนด้วยเกมไปปลายทัพหลวงไม่ยุบไม่ย่นเน้นลูกหนักลูกแรงวุฒสู้ครับอย่าปั้มเข่าไงมากดูดีกว่าจะชนะพรนำโชคสองนัดย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งไฟ ก็มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองการสดการพบระหว่างด้านก้องโนวาบางแสนไฟขับพบกับทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับก้องโนวาบางแสนไฟขับหรือชื่อเก่าคือก้องภพวอสุขสันต์อายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดเพชรบูรณ์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านก้องโนวาครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดุดัน อาวุธวงนอกนะครับเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกก้อยดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟขับ สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านไอซาคาร์ฟศึกมวยมันพันเอ็กซ์ตรีมแล้วไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกที่สามด้านอาชาในวอลชาที่เวทีมวยภูธรจังหวัดสระแก้วศึกมาตุภูมิมวยไทย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเพชรก้องฟ้านะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาศอกไอดีศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกระประชิดออกดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงจังหวัดศรีสะเกษ สองไฟล่าสุดนะมีพลิกแพ้คะแนนด้านแสนวริศพอมกินศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยจังหวัดบุรีรัมย์แล้วไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะน็อกหนึ่งด้วยลูกเตะก้านคอนะครับชกกันทางด้านไข่มุกขาววันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นะครับทางด้านก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับนะครับหรือที่แฟนมวยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับกับชื่อเก่าด้านก้องภพวอสันเจ้าของแชมป์มวยรอบปูนเสือช่องเจ็ดครับตัวที่ยี่สิบสองหลังจากด้านก้องภพนะครับได้แชมป์มวยรอบปูนเสือครับฟอร์มการชกต้องบอกว่าตกลงอย่างน่าใจหายนะแพ้ติดต่อมาเจ็ดไฟต์รวดครับก่อนที่จะหยุดไปพักหนึ่งนะครับไปพักร่างกายนะครับการกลับมาภาคใหม่ภาคนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนค่ายมาเป็นก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับกลับมาชกไว้หมดสองไฟต์ครับชนะรวดทั้งสองไฟต์ประเภทมวยสูงยาวกับเครื่องเตะต่อยหนักแรงวัฒนาเป็นมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทงการยืนได้ปลายอย่างมั่นคง ช่วงนี้นับนักชกด้านค่ายบางแสนไฟท์คลับการทำมวยต้องบอกว่าคุณภาพดีมากนะนักชกออกมามีมาตรฐานแข็งแรงกับทุกคนนะครับและที่สำคัญนะช่วงนี้นะสมาชิกค่ายมวยบางแสนไฟท์คลับต้องบอกว่ามีแฟนคลับแฟนมวยนะตามมารุ้นมาเชียร์เยอะมากที่สุดนะครับเวลานี้ ส่วนทางด้านเพชรก้องฟ้านักชกรุ่นน้องตามจริงที่น้อยกันประมาณ สองถึงสาม ปีรูปร่างชกจะเสียเปรียบนิดหน่อยมีโปรแกรมการชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอการผ่านมวยทางด้านเพชรก้องฟ้าก็จะดูว่าไม่เสียเปรียบนะครับ ฟอร์มการชกช่วงนี้ก็บอกว่ามีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายอาวุธเนี่ยซ้ายทั้งแถบครับออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำทุกลูกลุ้นนับกดน็อกนะครับต้นๆนะสมาชิกเป็นมวยที่ถือว่าจัดจ้านมากนะครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงแล้วก็คมและยังมีลูกตวัดเตะกันคอเป็นทีเด็ดครับแต่พื้นฐานเดิมเลยทางด้านเพชรก้องฟ้าข้อเสียนะครับเป็นมวยที่ดูว่าปอดเล็กนะครับการนี้ได้ไปไม่มั่นคงแพ้มวยเข่าในแข็งแรงโดยตรงนะครับโดนบดโดนเบียดจะออกลูกยุบลูกยอมพลิกแพ้ไปปลายเป็นประจำ สรุปการวิจารณ์คู่ที่สองนะครับการสดมวยคู่นี้นะครับตามทรงมวยทางมวยต้นๆนะครับผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอกว่านะครับอย่างด้านเพชรก้องฟ้าดูว่าจังหวะการวุต้นๆนะครับอาวุธวงนอกจะออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่าหมัดและศอกออกได้รุนแรงครับออกได้คมด้วยครับลุ้นนับกดน็อกก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาหรือว่าฟันศอกได้แตกก่อนครับตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนด้านเพชรก้องฟ้าจะดูดีกว่าครับมีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยย้ำนะครับอย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายบทเบียดไปแล้วทางด้านเพชรก้องฟ้ายืนระยะอยู่ได้เข่าวงในนับกดแขนไล่แขนขวางนะสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายดูดีกว่าครับตามทรงมวยและทางมวยจะชนะเพชร จะชนะก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับหรือด้านก้องภพวอสันไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดครับเป็นรองคู่เอก เป็นการพบระหว่างด้านเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราศีนะครับราชสีห์พบกับทางด้านหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์หรือด้านเพชรฤทธิ์พอกินหรือด้านเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมอายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่ด้านเพชรฤทธิ์นะเป็นมวยถนัดขวา รูปร่างชกสูงนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องจังหวะดักเตะดักแทงนะดีหมัดศอกออกแรงแข้งหน้าซ้ายออกได้แม่นออกได้แรง ศอกดักศอกสวนก็ให้ดีนะครับเข่าในมีทุกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงหัวจิตหัวใจมั่นคงทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านสะดาวทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีศึกสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยภูธร ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยหรือด้านหยกคีรีสอเพชรจำรัดหรือชื่อเก่าคือเพชรทวัฒน์ชุ่มพันม่วงนะครับอายุยี่สิบสี่ปีนักชกจังหวัดสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร ทางด้านหยกคีรีเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับการยื้อปลายมั่นคงบูสู้ดีอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงมาศอกก้อยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆครับหัวจิตใจสู้ดีการยื้อแรกปลายมั่นคงทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยยิม สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเด่นสิทธินายกทิศพงศ์ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยจังหวัดบุรีรัมย์แบบให้คะแนนโชว์คะแนนทุกยกนะครับแต่ดูว่ารูปเกมโดยรวมทางด้าน หยกคีรีเนี่ยดูดีกว่านะครับทางทีมงานผู้จัดก็เลยนำทั้งคู่มาแก้มือใหม่ที่เวทีมวยช่องสี่ครับก็ยังเป็นทางด้าน เด่นนะครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สี่นะครับทางด้านเด่นนะครับไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สี่ด้านหยกคีรีนะครับที่เวทีมวยช่องสี่ ด้วยลูกจังหวะหัวชนกันนะแล้วก็มาการจับทางด้าน หยกคีรีนะแตกนะชกต่อไม่ได้นะครับ มวยคู่นี้ถือว่าเป็นการเจอนะว่านะครับการระหว่างทางด้านมวยเกรด เอ ของทีมงานเกียรติเพชรด้วยกันทั้งคู่ทางด้านเพชรฤทธิ์นักชกรุ่นน้องรูปร่างชกจะได้สูงลอยกันเห็นชัดนะครับสูงกันประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรฟอร์มการชกสามไฟต์ล่าสุดชนะหนึ่งไฟต์แล้วแพ้ไปสองไฟต์ ถ้าพูดถึงทางด้านโปรแกรมการชกด้านเพชรฤทธิ์นะครับโปรแกรมการชกเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต่อเนื่องเลยสมาชิกทางด้านเพชรฤทธิ์นะแพ้คะแนนด้านสะเดาทองตั้งแต่ เดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะปลายปีหกเจ็ดแล้วก็หยุดไปเลยนะครับประมาณสี่เดือนเต็มนะกลับมาชกใหม่เมื่อกลางเดือนสี่นะประมาณเดือนเมษายนปีหกแปดนะครับ ก็มา ชนะคะแนนทางด้านทศกัณฐ์ไว้นะครับแล้วก็หยุดห่างหายไปแล้วแล้วก็กลับมาอีกทีนะครับภาคนี้นะสมาชิกน่าจะไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวแล้วนะครับการกลับมาภาคนี้มาซ้อมด้านค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพร้อมกับผู้สนับสนุนใหม่นะครับเวทน้ำหนักชกคือหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ดูว่าปล่อยเวทขึ้นมานะครับดูว่าตัวเด็กเองก็น่าจะโตขึ้นด้วยนะครับ ประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายนะครับคล่องแคล่วอาวุธครบเครื่อง ส่วนทางด้านหยกคีรีนักชกรุ่นพี่ตามจริงที่มากกันมา สี่ถึงห้า ปีถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยจำนวนการชกประสบการณ์เวทีนะครับทางด้านหยกคีรีดูดีผมมากทางด้านหยกคีรีเองนะครับเคยมีนะครับช่วงหนึ่งนะครับทำฟอร์มการชกชนะต่อกันมาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ไฟต์รวดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับ ฟอร์มการชกช่วงนั้นถือว่าโชว์ไว้ดีมากแต่ช่วงนี้นะสมาชิกต้องบอกว่าด้านหยกคีรีเองฟอร์มการชกไม่ดีเลยนะแพ้ติดต่อมาสามไฟต์รวดประเภทมวยครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนหมัดศอกอ่อยดีนะครับอาวุธถนัดอาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นข้อสำคัญเป็นมวยที่ข้อแข็งแข็งมากนะมีลูกยัดไส้แรง แต่ทางด้านหยกคีรีเองนะครับดูว่าฟอร์มการชกช่วงนี้นะครับไปปลายนะเป็นมวยที่ดูว่าเร่งไม่ค่อยขึ้นนะสภาพร่างกายเนี่ยก็ดูว่าโรยๆครับทรงมวยทางมวยแบบทางด้านหยกคีรีนะครับถ้าสภาพร่างกายมาไม่ดีเมื่อไหร่ครับดูว่าจะไปลองคู่ชกทันทีนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกมวยคู่นี้ครับตามทรงมวยทางมวยนะครับผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องด้านเพชรฤทธิ์นะครับดูว่าจังหวะการรุกทางว่านเพชรฤทธิ์จะออกได้หลากหลายกว่านับจังหวะดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยดูดีกว่านับต้นๆเนี่ยวุธหลากหลายนะครับ เข้าไปก่อนนะสมาชิกด้านเพชรฤทธิ์จะดูดีกว่านะมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเปรียบไปแล้วทางด้านเพชรฤทธิ์นะครับ ดูว่าสู้เข่าในได้นะครับรูปร่างก็ได้เปรียบจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าแทงก็น่าจะสู้ได้นะครับ ไปปลายมียุบย่นดูดีกว่าจะชนะหยกคีรีเทียนมวยไทยไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะคู่ที่สี่การสดนะเป็นคู่เอกนะเป็นการพบระหว่างด้านวันชัยน้อยพานทรยิมพบกับทางด้านเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water บนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะวันชัยน้อยพานทองยิมหรือด้านวันชัยน้อยศิษย์สวัสดิ์เสือหรือด้านวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนอายุยี่สิบห้าปีนักชกจังหวัดนครพนมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านวันชัยน้อยนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเครื่องรักเหลี่ยมสมองมวยดีครับเชิงชกฉลาดเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกออกแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกระประชิดนี่ออกได้รวดเร็วอันตรายทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนะมาพลิกแพ้คะแนนนักฉลามดำนายกเอท่าสลาที่เวทีมวยช่วยศรี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water บนหรือด้านเพชรสยามจอพิทยาหรือด้านเพชรสยามเดชเพชรสีทอง อายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านเพชรสยามนะเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างชกสูงนะครับแต่ด้านเพชรสยามเนี่ยถูกแต่งให้ไปยืนเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับ ทรงมวยอ่อนมวยฝีมือผสมเข่าเอาครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกก้อยดีนะครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยิงได้ปลายมั่นคงทำการเก็บโดยซ้อมที่ค่ายมวยจอพิทยาจังหวัดสุรินทร์ สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านสองพยัคฆ์ เจ พี Power ที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านปานเทพติดหนุ่มน้อยศึกมาตุภูมินะครับมวยไทยที่เวทีมวยภูธร มวยคู่นี้ครับถือว่าเป็นการเจอนะระหว่างทางด้านมวยเกรด A บวกนะครับของทีมงานเกียรติเพชรนะครับในเวทน้ำหนักเวทนี้ด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้เคยประกบให้เจอกันแล้วหนึ่งไฟนะครับแต่ทางด้าน วันชัยน้อยไม่พร้อมนะครับถอนชกไปไฟนี้มาประกบเจอกันใหม่นะครับ ทางด้านวันชัยน้อยนักชกรุ่นพี่ตามมือจริงที่มากกันมา สี่ห้า ปีถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยนะครับทางด้านวันชัยน้อยจะดูดีกว่านะครับชื่อเสียงดังมาก่อนนะแฟนมวยรู้จักมาก่อนทางด้านวันชัยน้อยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะสมาชิกเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับทางด้านวันชัยน้อยถือว่าเป็นมวยนะครับในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของทางด้านเกียรติเพชรครับที่เก่งมากครับจนหาคู่ชกแทบไม่ได้หรือไม่มีเลยนะครับตัวนักมวยเองนะครับเนื่องจากคู่ชกหายากและประกอบทางด้านช่วงโควิดนะนักมวยเองก็เลยตัดสินใจหยุดชกไปเลยนะสมาชิกไปเป็นนายแบบนะครับ อยู่หลายปีเลยการกลับมาภาคนี้นั่นวันชัยน้อยนะมาชกไว้ทั้งหมดห้าไฟต์นะครับเป็นการชนะสี่ไฟต์และยกเลิกการแข่งขันหนึ่งไฟต์นะครับไฟต์แรกที่กลับมาชกยกเลิกการแข่งขันนะครับเนื่องจากชกแค่สี่ยกนะครับ การกลับมาภาคนี้ต้องบอกว่าทางด้านวันชัยน้อยก็โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับชนะต่อมาสี่ไฟต์รวด โดย ชนะติดต่อมาสี่ไฟต์รวดนะครับและทางด้านทีมงานเกียรติเพชรครับก็เลยประกบให้เจอกับยอดมวยนะครับของด้านกลุ่มพลังใหม่อย่างด้านขุนศึกเล็กนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์โดยมีเข็มขัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะของเวทีราชดำเนินเป็นเดิมพันนะครับ ทางด้านวันชัยน้อยเนี่ยต้องบอกว่าแพ้คะแนนทางด้านขุนศึกเล็กลงมาแบบขาดลอยสู้กันไม่ได้เลยครับ ส่วนทางด้านเพชรสยามนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกที่สูงที่ลอยกันนะครับเห็นชัดสูงกัน หกเจ็ด เซนติเมตรสภาพร่างกายช่วงนี้ได้หนุ่มได้สดกว่าแน่นะครับทางด้านเพชรสยามเองต้องบอกว่าฟอร์มการชกช่วงปี หกหก ถึงปี หกสิบเจ็ด นะครับเคยชนะติดต่อมาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ไฟต์รวดจนมีชื่อติดยอดมวยในปี หกสิบเจ็ด นะครับและ ไฟต์สำคัญคือไฟต์ตัดสินครับก็ไปเจอทางด้านยอดมวยด้านกลุ่มพลังใหม่ครับขุนศึกเล็กบูมเด็กเสียครับเป็นทางด้าน เพชรสยามนะครับโดนเตะก้านคอแพ้น็อกมายกที่สามครับหลังจากนั้นมานะฟอร์มการชกด้านเพชรสยามเองตกลงอย่างน่าใจหายครับแพ้ติดต่อมาห้าไฟต์รวดแต่ตอนนี้นะครับสองไฟต์ล่าสุดนะเพชรสยามเองก็กลับมาโชว์ฟอร์มชนะไว้สองไฟต์แล้วครับโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับสองไฟต์ล่าสุด สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ถือว่าเป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างมวยถนัดซ้ายครับรุ่นพี่เก๋าเกมอย่างด้านวันชัยน้อยนะครับกับนักชกรุ่นน้องนะครับเป็นมวยถนัดขวาครับแต่แต่งเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับนักชกรุ่นใหม่เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยต่างมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันคนละช่วงนะครับมาโคจรกันมาเจอกันครับ ช่วงนี้ดูว่าฟอร์มการชกก็เหมาะสมนะครับคนหนึ่งได้เก๋าอีกคนหนึ่งได้รุ่นน้องนะครับสดขึ้นมา ส่วนตัวดูว่ารูปเกมการชกมวยคู่นี้ครับน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกสนุกครับเกมการชกน่าจะเบียดกันครับในยกต้นๆผลแพ้ชนะไปวัดที่เกมท้ายๆการยืนระยะไปปลายครับส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านเพชรสยามนะครับ ดูว่าไปปลายนะครับรูปร่างชกจะได้เปรียบเข่าวงในนะครับจังหวะกดแขนไล่แขนดันแทงมวยที่รูปร่างช่วงชกสูงกว่านะครับเข่าวงในเนี่ยทำแล้วจะเห็นชัดกว่านะครับลูกเล็กลูกใหญ่จะดูดีกว่านะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ด้านเพชรสยามก็กลับมาดูดีครั้งนะครับชนะต่อมาสองไฟต์รวดนะครับสรุปโดยรวมเรื่องชอบด้านเพชรสยามจะชนะวันชัยน้อยไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่จบแล้วผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับฟันธงนะครับมวยรักมวยชอบนะครับ สำหรับคู่หนึ่งเรื่องชอบด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรดูว่าต้นๆอาวุธจัดจ้านกว่าแล้วไปปลายมีย่นดูดีกว่าต้นๆรุนนับกดน็อกก่อนได้ด้วยนะครับจะนับพอนำโชคสอบวัดไปได้สนุกคู่ที่สองเรื่องชอบด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงดูว่าต้นๆครับตรงมวยทางมวยได้เปรียบครับอาวุธหลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่าไปปลายยุบย่นดูดีกว่าจะชนะก้องโนวาไปได้สนุก คู่ที่สามนับเรื่องชอบเพชรฤทธิ์นะครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีกว่าอาวุธหลากหลายคล่องแคล่วกว่านับตรงมวยทางมวยต้นๆดูได้เปรียบไปปลายมีย่นจะชนะยกคีรีทีเอ็นมวยไทยไปได้สนุกคู่ที่สี่เรื่องชอบด้านเพชรสยามนะครับดูว่าเกมการชกคู่นี้คู่ขี้สูสีครับไปปลายดูว่าเพชรสยามรูปร่างได้เปรียบสภาพร่างกายเนี้ยดูดีกว่าครับบทเบียบแล้วจะชนะวันชัยน้อยไปได้แบบสนุก สำหรับมวยรักมวยชอบมวยติดดาวนะสมาชิกผมเลือกชอบที่คู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับดูต้นลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ครับไปปานยุบยอดดูดีกว่าเลือกชอบด้านทัพหลวงไว้ดาวตัวที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดตามด้วยผมครับ